พยายามเอาให้ได้ เอาใจนี่แหละ ดูใจเรานี่แหละ พอสุดท้ายปุ๊บ ไปดูใจตัวเองมันยังมีกิเลสอยู่ไหม มีไม่มีมันอยู่ที่ใจมันรวมอยู่ที่ตรงนั้น ดูที่ใจแล้วเสร็จแล้วมันละเอียดกว่าไอ้ ทำอีกนะใจตัวเนี้ย ไอ้กิเลสตัวเนี้ยมันละเอียดมากด้วย สุดท้ายมันละเอียดจริงๆต้องมองดูให้ได้ต้องถอนรากถอนโคนให้ได้ ถอนมันให้ถึง กิ่งก้านสาขาตัดออกหมดแล้ว ละหมดแล้วละแขนละขาละ ไอ้นี้ละเอาหมดแล้วนั่นมันเหลืออะไรเหลืออยู่ที่ใจมาดูที่ใจสุดท้าย พอดูที่ใจปุ๊บนั่นล่ะมันจะได้บอกว่ามันอยู่ตรงไหนกิเลสมันยังมีอยู่ไหม ถ้ามีเราก็รู้ถ้าไม่มีเราก็รู้ อยู่นั่นแหละมันสุดท้ายแล้ว สุขเต็มที่แล้ว จิตใจเราเนี่ยถ้ามันออกจริงมันก็เป็นครอบโลกธาตุ เขาเรียกว่าครอบโลกธาตุโลกธาตุคือความสว่างจากใจ สว่างที่อื่นไม่มี ไม่มีอะไรเหมือนละระยะนั้น ฉันก็ได้กินก็ได้ไม่กินก็ได้ ระยะนั้นมันเป็นของทิพย์ซะแล้ว ไม่ฉันก็ไม่หิว จะฉันก็ไม่หิว คือว่ามาห่วงกันคือว่าอัตหิอัตโนนาโถสองอย่างมันอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีใครอาศัยใคร ต่อไป พอถึงเวลาเอาดึงกิ่งก้านสาขาออกหมดแล้วปุ๊บตอนนี้ดึงรากแก้วมันขึ้นมาเนี่ย เอามันให้ได้ พอดึงรากแก้วขึ้นมาปุ๊บนะดึงพรวดขึ้นมานะ ไม่มีเกิดอีกแล้ว ลูกก็ไม่มี ใบก็ไม่มีตายหมดแล้ว รากแก้วปุ๊บถอนรากถอนโคนปุ๊บนั่นละนิพพานมันอยู่ตรงนั้น จะเอาไม่ถึงนิพพาน ถึงไม่ถึงนิพพานก็ขอให้ปฏิบัติเข้าไปเกิดดีแน่ ทำบุญเข้าไปด้วย อย่าไปทำบุญเอาหน้า ทำบุญเอาหน้ามันทุกข์ ทำไปเลย ไม่มีผิดหรอกทำปฏิบัติทำเข้าไป อย่าไปอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆก็ให้มีสติ อย่าไปคิดว่าไม่มีสติให้มีสติให้มันช่ำชองให้มันเป็นอันเดียวกัน ต่อไปพุทโธนี่ให้เหลือแต่พุทโธตัวเดียวนั่นละนิพพานมันอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องไปถามใครหรอกถามตัวเองนี่แหละ ถ้ามันติดตรงไหนเราก็รู้ติดกันเป็นเดือนสองเดือนเราก็รู้ว่าไม่ไปไม่มาไม่ไปมาถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าได้ไหม เขาบอกปุ๊บเราก็ไปทำดู แต่โดยมากเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ เพราะอะไร เพราะว่าผู้ปฏิบัติจริงๆมันไม่ได้ยืดยาวอะไรนะเขาไปแปลฟาร์มออกไปไม่รู้กี่อย่างกี่อย่าง มาพูดให้ฟัง แต่ที่จริงคำปฏิบัติมันอยู่แค่เนี้ย แต่เวลามันเป็นยาวเหมือนกันมันเป็นของมันเห็นอย่างนี้รู้อย่างนี้ เราเห็นแล้วเอาต่อไปมันจะเป็นอะไรก็นั่งดูมัน บางทีอดข้าวเอา มันเห็นอะไรไหมหิวไหมไม่หิว นั่งดูงั้นแหละ บางคนเป็นเกือบเดือน บางองค์ เขาสู้ได้ เพราะว่าถ้าจิตใจมันไม่เป็นตัวเป็นตนแล้วถ้ามันเข้า สมาธิแล้วเงียบ ไม่มีอะไรแล้ว นั่งได้ อยู่ได้ ไม่มีตนไม่มีตัวมีแต่ตัวรู้ตัวเดียวที่รู้ จับมันให้ดีอย่าให้มันพลาดจับตัวรู้เท่านั้น ไม่ตาย พิจารณาอยู่งั้นอ้าวต่อไปถ้าได้มันถึงขนาดนั้นแล้วเอาทั้งโลกจะรู้จักหมดเราเกิดเท่าไหร่เราเป็นยังไงโลกคนทั้งโลกเป็นยังไงแต่อนาคตข้างหน้า บ้านเมืองจะเป็นยังไงมันก็รู้ด้วย มันทำให้เห็นเห็นที่ไหนเห็นที่ตาเรา รู้ที่ใจ วันนี้ใครจะมาหามั่งไหมนี่เขาต้องรอคนนู้นคนนี้เอาถึงเวลาฉันแล้วยังไม่ต้องฉันเลยเพราะว่ายังมีคนจะมาอยู่ มีไหมมี มันรู้ มันถึงขนาดเนี้ย ศาสนาดีที่สุดก็คือศาสนาพุทธนี่แหละ ไม่บังคับใครด้วยไม่ได้ว่าใครด้วย ใครอยากทำทำไม่อยากทำก็แล้วไป เอาเถอะสักวันนึงมันก็ต้องไป ทำเข้าไป มันไม่ได้ช้าหรอกคนเราเดี๋ยวนี้อายุไม่ถึง100สักคนหรอก น้อยที่สุดคนจะถึง100ค่อยทำเข้าไปเอาอนาคตของเราทำบุญเข้าไปเกิดชาติหน้าสันใดก็ขอให้ดีขึ้น อย่ามาอยู่แค่นี้ เกิดใหม่ก็ให้มันดีกว่าเก่า เกิดชาตินี้อยู่ชาตินี้เกิดชาติหน้าทำบุญไปเอาปฏิบัติไป ทำวัดก็ไม่ต้องมานาค นั่งปฏิบัติมากได้ดี ทำวัดนี่แค่สรรเสริญ ทำให้จิตมันอยู่มันนิ่งหน่อย สรรเสริญพระพุทธเจ้า ไม่ต้องสรรเสริญให้มันมากเอานั่งสมาธิเดินจงกรม นอนพุทโธ นั่งนอนเดินได้ทั้งนั้น มันดี แต่ที่จริงก็อย่าไปห่วงความนอนให้มันมาก จิตใจไม่ทำไปก็ไม่เป็นบุญ ทุกอย่างมันเป็นบุญที่อยู่ที่ใจ บุญอยู่ที่เดียวเท่านี้ที่อื่นไม่มี พิจารณากันให้ดี สู้ให้ได้ สู้ใจตัวเองให้ได้ ถ้าสู้ใจตัวเองไม่ได้ไม่รู้จะไปสู้ยังไง เอาใจตัวเองให้ได้ดูใจตัวเองไปนั่งไปดูไป มีเวลาหน่อยเอาเลย5 นาที10 นาที มันได้อยู่แล้ว ยังไงพิจารณากันให้ดี สู้มันเข้าไม่ได้ให้สู้กับคนอื่นให้สู้กับใจตัวเอง ตรงนี้แหละตรงแน่นอน ถ้าสู้ชนะใจตัวเองได้ก็ชนะทั้งโลก ชนะหมดทุกอย่าง โดยมากมันชนะไม่ชนะตัวเองนี่ เอาให้ชนะตัวเองทุกคนให้ชนะตัวเอง อยู่ปลอดภัย ทุกอย่างให้มีความสุขความเจริญเจริญที่ไหนเจริญที่ใจ สุขที่ไหนสุขที่ใจอยากให้เห็นเหมือนกัน มันไม่มีอะไรเหมือนนะความสุข ไม่มีอะไรเหมือน อะไรมันไม่คิด ทุกข์กับทุกข์ที่ใจก็ไม่มีอะไรเหมือนกันถ้าทุกข์ใจแล้ว กินอะไรก็ไม่ได้ ถ้าสุขใจนี่ อยากให้เห็นสว่างทั้งโลกเลย ไปทางไหนก็สบายใจเรา ไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องห่วงอะไร คือผู้ละได้ละที่ไหนละที่ใจพิจารณากันให้ดี ต้องเอาให้ได้ ไอ้เรื่องพูดว่าไอ้นั่นไอ้นี่จะทำไอ้น้อยนี่อย่าไปสนใจสนใจคือจิตใจของเรา อย่าเฝออกไป เอาชนะใจตัวเองให้ได้ อย่าไปสนใจเรื่องอื่น พระทุกรูปให้ชนะใจตัวเองมีไหมมีแต่มันก็น้อย ต่อไปแทบจะไม่มีเลย